จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของบรรยากาศการหาเสียงในพื้นที่ต่างๆนะคะไปดูกันที่พรรคก้าวไกลกันหน่อยนะคะเพราะว่าช่วงเช้าของวันนี้ทางด้านของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจผู้ช่วยหาเสียงนะคะของพรรคก้าวไกลไปลงพื้นที่ตรงนี้เลยตลาดเทศบาลเมืองปากช่องนะคะปรากฏว่าเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะก็มีประชาชนในพื้นที่ปากช่องเนี่ยโอ้โห
อันนี้เขาไม่ได้โบกรถนะ
ไม่ได้โบกรถค่ะชู
เขามาทักทาย
ธงสีส้ม
ที่อยู่ข้างถนนเนี่ยไม่ได้โบกรถ
มีเสียงกรี๊ดนะคะ
อ๋อธงส้มนะคะ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวปากช่องทุกคนเลยครับที่เช้าวันนี้
เสียงคุณธนาธรนะ
มาให้กำลังใจกันมาฟังปราศัยพูดคุยกันบ้านการเมืองกันเราตกคนอยากอยู่ใกล้ชิดกันถ้าไม่ข้ามไปอยู่ฝั่งนู้นเลยก็ได้นะเกาะกลางเลยก็ได้นะครับแต่ขออย่าเข้าไปในถนนนะครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคะก็เป็นบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะคะที่คุณผู้ชมได้ยินนะคะที่ทางด้านของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยเขาก็ขึ้นรถแห่แล้วก็มีประชาชนในพื้นที่ปากช่องเนี่ยนะคะมารอต้อนรับนั่นเองค่ะเข้ามาช่วยใครคะเข้ามาช่วยคุณสาธิตปิติวราเบอร์ 7 ของพรรคก้าวไกลแล้วก็เป็นโค้งสุดท้ายด้วยคุณธนาธรก็ใช้โทรโข่งเนี่ยพูดถึงนโยบายในการเปลี่ยนแปลงประเทศถ้าเกิดพรรคก้าวไกลเองได้เข้าไปเป็นรัฐบาลได้เข้าไปบริหารประเทศก็จะไม่ทรยศประชาชนนะคะแล้วก็ขึ้นรถติดป้ายหาเสียงไปตามถนนมิตรภาพคู่ขนานไปกับเขตตลาดปากช่องรวมทั้งไปที่ตลาดสดเทศบาลมีประชาชนเนี่ยคุณผู้ชมปกติเนี่ยเขาบอกว่าพรรคนี้น่าจะเป็นวัยรุ่นใช่ไหมคะแต่ครั้งนี้เนี่ยสังเกตดูไม่เพียงแค่วัยรุ่นนะคุณพ่อคุณแม่นะหลายรุ่นเลยทีเดียวก็มาให้การต้อนรับนะคะออกมาต้อนรับคุณธนาธรคุณธนาธรพูดถึงเรื่องอะไรบ้างพูดถึงเรื่องของค่าไฟฟ้าที่มันแพงจากการผูกขาดจากนายทุนแล้วก็เรื่องของการยกเลิกการเกณฑ์ทหารการเพิ่มเงินเดือนแล้วก็สวัสดิการให้กับข้าราชการและค่าแรงให้กับประชาชนที่เพิ่มมากขึ้นจากที่เป็นอยู่ในปัจจุบันโดยก็ขอคะแนนจากประชาชนนะคะให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้เข้ามาเป็นรัฐบาลมาบริหารประเทศหวังที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้ดีกว่านี้แล้วหลังจากนั้นนะก็มีการร่วมถ่ายภาพนะคะกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ซึ่งในเขตตรงนี้นะคะเขตพื้นที่เลือกตั้งที่ 14 นครราชสีมาปากช่อง อดีตเนี่ยสสสมัยที่ผ่านมาก็คือคุณศิรสิทธิ์เลิศด้วยลาภเบอร์หนึ่งจากพรรคเพื่อไทยนะคะแล้วก็มีทางด้านของอดีตสสหลายสมัยจากพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็มีพรรคภูมิใจไทยนะคะแล้วก็มีพรรคพลังประชาชนนะคะแล้วก็มีหน้าใหม่หลายคนที่ออกมาชิงคะแนนจากชาวบ้านในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้ตรงนี้เนี่ยมีพื้นที่นะคะมีจำนวนประชากรในการที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยประมาณ 120,000 คน แล้วก็คาดการณ์ว่านะคะแนนเสียงเนี่ยต้องมาดูว่าจะกระจายให้กับผู้สมัครทุกเบอร์ทุกพรรคไม่ทิ้งห่างกันหรือพรรคไหนจะทิ้งห่างจะนำอะไรยังไงก็ต้องว่ากันไปในวันที่ 14 พฤษภาคมนั่นเองนะคะนี่คือพื้นที่ปากช่องนะคะที่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจลงพื้นที่ไปช่วยผู้สมัครหาเสียงนั่นเองค่ะ
ต่อกันที่คุณเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณนะคะนี่ดารานะคะพี่เพชรนะคะก็ไปที่เพชรบูรณ์ใช่ไหมไปลงพื้นที่ช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัครของพรรคก้าวไกลพี่เพชรเองก็บอกว่ากระแสตอบรับก็พรรคก้าวไกลมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นทุกวันนะเพราะตอนนี้ก็ผ่าน โค้งเข้าสู่ทางตรงแล้วไง นี่นะคะโอ้ถ่ายรูปกันนะคะ ก็สีส้มมาเลยนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเขาจะมีปราศัยใหญ่ 12 พฤษภาคมนะที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงนะคะเดี๋ยวไปเจอกันนะประตูเปิดตั้งแต่ 16 นาฬิกาเริ่มถ่ายทอดสัญญาณตั้งแต่ 17 นาฬิกาวันนั้นมติชนของเราเองก็ถ่ายทอดนะคะเมื่อถามว่าโค้งสุดท้ายจะมีทีเด็ดอะไรอีกหรือไม่คุณเพชรกรุณพลบอกว่าก็ต้องไปรอดูในวันนั้นแหละที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงคือพรรคก้าวไกลเนี่ยต้องยอมรับในความทันสมัยของเขานะเดี๋ยวเขาจะมีอะไรเนี่ยเขาอาจจะอุบไว้ก่อนเดี๋ยววันนั้นเจอกันว่าอย่างนั้นส่วนชาวเพชรบูรณ์ 14 พฤษภาคมนี้เลือกตั้งใหญ่เลือกตั้งที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศเลือกตั้งที่จะกำหนดอนาคตของเราเองเขียนอนาคตของเราเองในคูหาเลือกตั้งว่าอยากได้คนแบบไหนอยากได้พรรคการเมืองนโยบายอะไรแต่ถ้าอยากได้พรรคที่ทำการเมืองแบบที่ชัดเจนจริงใจตรงไปตรงมา 14 พฤษภาคมกาก้าวไกลทั้ง2ใบพี่เพชรบอกแบบนี้นะคะ
ไปดูกันต่อนะคะ ไปดูกันที่กำแพงเพชรกันหน่อย กำแพงเพชรนี่ใครไปไหนอะไรยังไงนะคะ ทางด้านของคุณช่อพรรณิการ์วานิชนะ ผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลเองมาปราศัยช่วยผู้สมัครนะคะ ของพรรคในการหาเสียง แล้วก็มีแฟนคลับเนี่ยหนุ่มๆสาวๆนะวัยรุ่นเนี่ย บางท่านก็เป็นผู้สูงอายุวัยกลางคนก็มาให้กำลังใจ แล้วก็มีการมาฟังปราศัยย่อยนั่นเองนะคะ นี่คุณผู้ชม มีการมารอฟังแล้วก็มีการนะคะถือป้ายนะเชียร์ให้กำลังใจ คุณช่อเองเขาก็ได้พูดถึงนโยบายต่างๆของพรรคที่จะนำไปสู่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงประเทศนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปกองทัพยกเลิกการเกณฑ์ทหารแน่นอนนะคะเขาก็ได้มีการชูนโยบายนี้มาตลอด รวมไปถึงการกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่น สวัสดิการของผู้สูงอายุ 3,000 บาทต่อเดือน คุณช่อยังปราศัยอีกว่าขอให้ประชาชนเนี่ยเลือกด้วยความหวัง เสียงที่กำหนดอนาคตของประเทศไทยคือเสียงของประชาชนที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศได้ ขอให้เลือกพรรคก้าวไกลทั้ง2ใบ 14 พฤษภาคมออกไปกาก้าวไกลอย่างมีศักดิ์ศรี อย่างเลือกด้วยความกลัว อย่าเลือกด้วยความกลัวนะคุณผู้ชมนะคะ ขีดเส้นใต้ตรงนี้เลย นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีทางด้านของแฟนคลับก็ติดโลโก้ของพรรค แล้วก็มีการเพ้นเล็บนะเป็นหมายเลข 31 ด้วยพรรคก้าวไกลไปไหนเราก็จะเห็นนะประชาชนก็เนี่ยใส่เสื้อสีส้มนะคะแล้วก็มีประชาชนบางท่านเนี่ยก็พูดถึงนโยบายต่างๆนะในขณะที่แฟนคลับของพรรคก้าวไกลต่างก็ปรบมือแล้วก็โห่ร้องให้การสนับสนุนแต่ก็ยังนะคะมีผู้ไม่เห็นด้วยมาคัดค้านโดยก็ขี่รถจักรยานยนต์มาพร้อมกับตะโกนว่าไม่สนับสนุนการแก้ไขมาตรา 112 นี่คือบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะคุณผู้ชม บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นก็อาจจะเป็นความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะในชุมชนบริเวณนี้บางท่านก็พูดถึงเรื่องของการแก้ไขมาตรา 112 นะคะกลุ่มคนที่เห็นต่างเนี่ยเขาก็มาเกี่ยวรถจักรยานยนต์มาเบิ้ลมาตะโกนมาพูดถึงว่าไม่สนับสนุนการแก้มาตรา 112 นะคะแต่ก็เหตุการณ์เนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็ไม่ได้มีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นหลังจากการจบปราศัยก็มีแฟนคลับนะคะของทางคุณช่อเองเนี่ยก็ร่วมถ่ายภาพอันนี้คือไม่เพียงแค่ถ่ายภาพของคุณช่อก็ได้ถ่ายภาพของกลุ่มคนที่อาจจะเห็นแตกต่างนะคะไปด้วย บรรยากาศที่เกิดขึ้นที่กำแพงเพชรนะคะคุณผู้ชม
นี่ค่ะก็เรียกว่ามีกลุ่มคนเห็นต่างมา ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน QR Code ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ